โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนม .ห้า ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ของฟังก์ชันลอการิทึมกันเลยนะครับ ก็เดิมนะครับ โดยหัดเดิมนะครับ ฟังก์ชัน exponential เนาะ ตรงนี้เลยนะครับ y เท่ากับ a กำลัง x นะครับ โดยที่ a มากกว่า ศูนย์ จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่า a มากกว่า ศูนย์ ก็ถ้าให้ละเอียดนิดนึงก็แยกออกมาได้ สอง แบบใช่ไหมเออ แต่ต้อง a ไม่เท่ากับ หนึ่ง แน่ ๆ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเป็นฟังก์ชัน exponential ถูกไหมครับ แต่ฟังก์ชัน logarithm นั้นเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นตัวผกผัน เออ เป็นตัวผกผันของฟังก์ชัน exponential นั่นเอง ชื่อว่าฟังก์ชัน logarithm นั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ย เรามาดูหน้าตา log กันก่อนว่ามันจะเขียนในรูปแบบไหน เห็นไหมครับ รูปแบบของ y เท่ากับ log x ฐาน a นี่คือเวลาเราอ่านนะครับ อ่านให้ถูกนะ นะครับ y เท่ากับ log x ฐาน a เนี่ยเขาก็บอกว่าจะอ่าน สอง แบบก็ได้นะ ก็คือจะอ่านแบบยาวๆก็ได้ ลอการิทึม x ฐาน a หรือ log x ฐาน a เป็นที่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งมาดูกันนิดนึงว่านิยามของฟังก์ชันลอการิทึมเป็นยังไง ด้วยความที่ดูดูข้อเปรียบเทียบเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นฟังก์ชันผกผันกันนะครับ expo เนี่ย ตอน on expo ใช่ไหมครับ ค่าของ x อะโดเมนอะมันคือ r ถูกปะเออเป็นได้หมดเลย r แต่เป็นแต่ค่าของ y คือ range เนี่ย เป็นได้เฉพาะแค่ r บวกเท่านั้น เออ ดังนั้นพอการิทึมเนี่ยลอการิทึมมันเป็นฟังก์ชันผกผันใช่ไหมครับ มันก็กลับกันไง x ก็เลยกลายเป็น r บวก แล้วก็ y เป็น r เห็นไหมครับ แล้วหน้าตาฟังก์ชันคือใคร y เท่ากับ log x ฐาน a อะ แต่ยังสิ่งที่ยังต้องคงคอนเซปต์ไว้แน่ ๆ ก็คือ a มากกว่า ศูนย์ และ a ไม่เท่ากับ หนึ่ง นี่คือสิ่งที่ยังต้องย้ำข้อความสำคัญเอาไว้อยู่ดีนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าเราจะต้องเติมในตารางนี้ด้านล่าง เขาบอกว่า expo เนี่ยโดเมนเป็น r range เป็น r บวก ดังนั้น logarithm เป็นอะไรครับ ตอบได้อย่างง่ายเลยก็โดเมนเป็น r บวกแทน แล้วก็ range เป็น r ถูกไหมครับ เออ นั่นแหละนะครับ ทีนี้ในหัวข้อนี้สิ่งที่สำคัญมาก ๆ และอยากให้เราทำได้ก็คือ เราจะต้องเปลี่ยนจาก expo เป็น log ให้ได้ และเปลี่ยนจาก log ให้เป็น expo ให้ได้ เพราะว่ามันใช้เยอะมากนะครับ สิ่งสำคัญคือมันใช้เยอะมากแล้วก็เอ่อเป็นหนึ่งในจุดประสงค์ที่จะต้องทำได้ใน part นี้นะครับ โอเค มาดูกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง กันนะครับ อะ ดูข้อแรก เขาบอกว่า แปดอะมันเท่ากับ สองกำลัง สาม อันนี้ก็ make sense อยู่แล้ว แต่มันอยู่ในรูปของ exponential ถูกไหมครับ หากเราจะเปลี่ยนให้รูปนี้อยู่ในรูปของ logarithm อะ ค่อยๆดูนะ เวลาดูนะครับ ให้ดูตำแหน่งต่อตำแหน่ง เอานี้เอาแบบ basic ก่อนเนาะ x คือ แปด เห็นไหมครับ อ่า a คือ สอง นะครับ และ y คือ สาม เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับ y ไปนี่เลย ถูกป่ะ a มาอยู่เป็นฐาน ใช่ไหมครับ และ x ไปอยู่ด้านหลัง เห็นไหมครับ เราจะเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่ง ดังนั้นเราจะได้วิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงครับ เออ x เป็น แปด a เป็น สอง y เป็น สาม ก็จะได้เป็น สาม เท่ากับ log อะไรครับ log อะไร x เป็นอะไรนะ x เป็น แปด อ่ะ log แปด ฐานอะไร a เป็น สอง เนี่ยแหละครับ นี่แหละครับ วิธีการเปลี่ยนแบบเบสิกก่อน เออ เรามองตำแหน่งต่อตำแหน่ง บางคนอาจจะสงสัยตรงนี้นิดนึงนะ บางคนอาจจะสงสัย อ้าว ทำไม expo ของครูเนี่ย หน้าตาตรงนี้มันเปลี่ยนไปล่ะ ในเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็น y เท่ากับ a กำลัง x ใช่ปะ จำได้ไหมครับ คำว่าฟังก์ชันผกผัน ฟังก์ชันผกผันคืออะไรครับ ก็คือ y สลับที่กับ x นั่นแหละนะครับ เออ ดังนั้นเขาบอกว่า log เป็นฟังก์ชันผกผันของ exponential ถูกไหม เออ ดังนั้นมันก็เลยกลับเป็น x อะเท่ากับ a กำลัง y แล้วใช้วิธีการนี้ในการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันนั่นเอง โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้ลองอีกสักหน่อย ลองอีกสักหน่อยนะครับ ก็คืออะไรเอ่ย อ่ะ อย่างข้อต่อไปนะครับ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม เราก็ตามคอนเซปต์นะครับ ว่า x เป็น สาม อ่า ยี่สิบเจ็ด เป็น a นะครับ แล้วก็ อ่า y เป็น หนึ่งส่วนสาม ดังนั้นตามคอนเซปต์ครับ y ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสาม เท่ากับ log อะไรเอ่ย x เป็น สาม ใช่ป่ะ เออ ฐานเป็น ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยนจากอะไรเอ่ย expo เป็น log โอเคไหมครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยนจาก expo เป็น log นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอีกสองข้อเราไปทำเองนะครับ แล้วถ้า หนึ่ง เท่ากับ ห้ากำลังศูนย์ อันนี้ก็ชัด ชัดเลย หนึ่ง เท่ากับ ห้ากำลังศูนย์ ก็เหมือนเดิมครับ x คือ หนึ่ง a คือ ห้า นะครับ แล้วก็ เอ่อ ศูนย์ คือ y นั่นเอง ก็ได้อะไรล่ะครับ y ใช่ไหม เริ่มจาก y เท่ากับ ถูกป่ะ ก็เป็น ศูนย์ เท่ากับ ล็อกอะไรเอ่ย ล็อกอะไร ก็ล็อก หนึ่ง ฐานอะไร ฐาน ห้า นั่นเองนะครับ เก่งมากนะครับที่ตอบนะครับ อีกสองข้อไปทำเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นวิธีการเปลี่ยนจาก expo ไปหา log ถูกต้องปะเออ ดังนั้นมันก็จะมีวิธีการที่เปลี่ยนจาก log ไปหา expo เช่นกัน เออ ซึ่งครูเนี่ยก็แบบ ถ้าตามเซตแล้วใช่ไหม เรารู้แล้วว่าตำแหน่ง x เปลี่ยนเป็นอะไร y เป็นอะไร มันก็จบ แต่ตอนที่ครูเรียนเนี่ยก็เล่าให้ฟังขำๆแล้วกันเนาะ เล่าให้ฟังขำๆ เวลาครูเรียนเนี่ยครูก็จะอ่ะสมมตินะข้อนี้นะ ข้อนี้อยากจะเปลี่ยนจาก จะเปลี่ยนจาก log นะ ให้กลายเป็น expo ใช่ป่ะ เออ เวลาครูจะเปลี่ยนครูทำไงรู้ป่ะ เออ ครูก็ย้าย ย้ายแล้วมุด อืม ย้ายแล้วมุด ทำไง อ่ะดูนะ สมมติมีสามเท่ากับ log สอง แปด ใช่ป่ะ log แปดฐานสองอ่ะพูดให้ถูก ยี่พูดผิดเดี๋ยวตีนะครับ ก็ย้ายแล้วมุด ก็คือย้ายอันเนี้ยใช่ป่ะ ไปมุดเนี้ย จบ ย้ายแล้วมุดนะครับ ดังนั้น อ่ะดูนะ พอจะมีกราฟิกไหม สามเท่ากับ log อย่างงี้ สอง แปด ใช่ป่ะ ย้าย ย้ายก้อนนี้ ย้าย log ไปมุด เสร็จละ ถูกป่ะ แล้วอะไร ย้าย log ไปมุดแล้วอะไร ถ้าได้ถูกตัด log ถูกต้อง ย้าย log ไปมุดแล้วตัด log เสร็จแล้วครับ เหลือแค่สองกำลังสามเท่ากับแปด เสร็จ ย้าย log ไปมุด แล้วตัด log แค่นี้เองครับ เนี่ยนี่คือ log เปลี่ยนเป็น expo เห็นปะย้าย log ไปมุดแล้วตัด log เออ อ่ะ ดู ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากข้อนี้แล้วกัน อ่ะ ข้อนี้นะ อ่ะ สมมุติศูนย์เท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวลบก่อน ศูนย์เท่ากับ log ห้า log หนึ่งฐานห้า ถูกไหมครับ ก็คอนเซปต์เดิมครับ อะไรนะ ย้ายไปมุด แล้วอะไร ย้ายไปมุดแล้วอะไร ตัด log ใช่ป่ะ ก็เหลือเป็นอะไรครับ ห้ากำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเนี่ย เห็นไหม เป๊ะเลย เป๊ะเลย เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ นี่คือวิธีการที่จะเปลี่ยนจาก log เป็น exponential นั่นเอง โอเคไหมครับ นะสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาที่ครูอยากจะให้ทำได้ก็คือมีสอง part นี้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ครูก็จะขึ้นใน part ของสมบัติของ log เลยนะ ก็คลิปต่อไปจะเป็นสมบัติของ log สองข้อก่อนนะครับ ส่วนเรื่องกราฟนะ ให้ข้ามไปก่อน เดี๋ยวมาพูดทีหลังนะครับ ให้ความสำคัญกับสมบัติก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูจบแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปสองครับ สวัสดีครับ